แหล่งผลิตอาหารปลอดภัยท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สู่เมืองแห่งความสุข นี่คือวิสัยทัศน์ของจังหวัดลพบุรีที่ได้มุ่งมั่นพัฒนาและส่งเสริมสินค้าเกษตรปลอดภัยในพื้นที่ให้มีศักยภาพและเชื่อมโยงเครือข่ายสินค้าเกษตรกรผู้ผลิตกับผู้บริโภคให้เข้าถึงสถานที่จำหน่ายและแหล่งสินค้าเกษตรอาหารปลอดภัยเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรที่มีความปลอดภัยทั้งพืชผักประมงปศุสัตว์และเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัย
ยุทธศาสตร์เกษตรในเรื่องนี้ก็เรื่องของการส่งเสริมและการเพิ่มมูลค่านะครับแล้วก็ แปรรูปเพื่อเพิ่มผลผลิตสินค้าเกษตรและอาหารปลอดภัยในภาคกลางตอนบนนะครับ
ททท.สำนักงานลพบุรีเองเราก็มีการส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงเกษตรและชุมชนแบบนี้อย่างมากท่องเที่ยวเชิงเกษตรทำให้อากาศดีทำให้ชุมชนอยู่ได้
มาดูผักอินทรีย์ที่สุรัตติการฟาร์มที่นี่มีผักอินทรีย์ปลอดสารพิษ มีไส้เดือนอินทรีย์วิถีไทย มีไข่เค็มดินอินทรีย์
สุรติการชีพฟาร์มนะคะป่าตาลลพบุรีนะคะเป็นฟาร์มที่เกษตรอินทรีย์แล้วก็เป็นอาหารปลอดภัย
มาดูกันต่อที่ฟาร์มเลี้ยงเป็ดของพี่ธานีซับมูลที่นี่เลี้ยงเป็ดที่ได้มาตรฐาน จี เอฟ เอ็ม จากกรมปศุสัตว์ที่ปลอดภัย แล้วแวะไปดูผักปลอดภัยของพี่ฉันทนาชัยกิจสุนทรที่บ้านสวนฉันทนาที่นี่ปลูกผักสลัดปลอดภัย
ผักของพี่เป็นปลูกแบบไร้สารพิษนะคะเพราะว่าพี่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย พี่ใช้ ปุ๋ยจากขี้หมูในชุมชน
เลยไปชมถั่วงอกรักชาติของพี่นิมิตที่ศูนย์งอกงาม
มีตะแกรงที่พิเศษกว่านี้นิดหนึ่งคือหนึ่งชิ้นคือตะแกรง
ถั่วงอกรักชาติที่นี่เป็นต้นแบบของการปลูกถั่วงอกคอนโดใช้เวลาปลูกสั้นๆก็ได้ทานถั่วงอกที่ปลอดภัย
เปลือกเขาก็จะถูกถั่วงอกเป็นอาหารที่ปลอดภัยอาหารที่ไร้สารพิษโดยใช้ระยะเวลาสั้นนิดเดียวเพียงแค่หกสิบชั่วโมงก็ได้อาหารที่ปลอดภัยไร้สารพิษไว้บริโภคกันแล้วครับ
วนมาชิมกระท้อนแปรรูปคุณดารัตน์กระท้อนแปรรูปที่นี่มีกระท้อนแปรรูปหลายรสหลายเมนูไปดูกับตาลองชิมด้วยลิ้นกัน พาไปต่อกันที่บ่อปลาของพี่มาโนชโสพีปลาที่เลี้ยงเองกินเองและขายเองปลอดภัยจนไม่พอขาย ก่อนกลับแวะตลาดเลือกดูเลือกซื้อข้าวปลาอาหารที่นี่มีสินค้าเกษตรอินทรีย์และอาหารปลอดภัยจากผลผลิตของเกษตรกรมาจำหน่ายมากมายให้เลือกซื้อเลือกหานำไปบริโภคกันได้อย่างปลอดภัยและสบายใจ